กิจกรรมคลินิกสัญจร Online โดยนางสาว Titima Chiangboon ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านเวียงฝาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 เพื่อเป็นการแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในรูปแบบ Online ของนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 2/2 เพื่อพัฒนาให้นักเรียนได้มีความสามารถในการคิดที่เป็นพื้นฐานในการเรียนรู้ด้านคณิตศาสตร์
น้องนิชา มีพี่หมูกี่ตัว ดูสิ
หนึ่งตัว
หนึ่งตัวหนึ่งตัวไหนชูเลขหนึ่งให้คุณครูการ์ตูนดูสิคะ เลขหนึ่ง เลขหนึ่งอยู่ไหนนะที่น้องนิชาเขียนเมื่อกี้ โอ้ถูกต้องหรือเปล่านะเฉลย ติ๊ง ถูกต้องค่ะนี่คือเลขอะไรนะคะนิชา
หนึ่ง
เลขหนึ่งเยี่ยมมากเลยต่อไป
คุณครูการ์ตูนเลี้ยงพี่กระต่ายไว้พี่กระต่ายมีแครอท กี่หัวนับพร้อมกันก่อนนับพร้อมกันก่อนนับหนึ่งนับสอง มีกี่หัวลูก สองไหนชูขึ้นมาสิ สองโอเคน้องนิชาตอบสองใช่ไหมคำตอบที่ถูกต้องก็คือ สองถูกต้องค่ะ
วันนี้คุณพ่อใจดีวันนี้คุณพ่อ
เอาสี
พิซซ่ามาให้น้องนิชาด้วย มีกี่ชิ้น ลองนับพร้อมกัน
หนึ่ง
หนึ่ง
สอ
สอง
ง สาม
สามมีกี่ชิ้นคะลูก
สาม
สามไหนชูเลขสามให้คุณครูดูสิ โอ้โห เลขสามเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ ปรบมือปรบมือปรบมืออ๋อเก่งมากเลย
โอ้คุณครูเลี้ยงปลากี่ตัวคะ10ตัวไหนชูมือขึ้นมา10นิ้วชี้นิชาชูมือขึ้นมา10นิ้วก่อนอ๋อไหนเลข10คะเลข10
มานับจำนวนกัน มีปลากี่ตัวในนี้คุณครูไม่ช่วยนิชานะให้นิชาคนเก่งลองนับเอง ลองนับสิคะ ลองนับเลย
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบ
โอ้เลข10อยู่ไหนนะคะลูกเลข10อยู่ตรงไหน ไหนคะ อ๋อ เลข 10มี1กับ0คำตอบที่ถูกต้องก็คือ 10ถูกต้องค่ะ โอ้ เก่งมากเลย
ชูขึ้นมา นี่เลขอะไรนะ โอ้ เลข 4เหมือนอะไรคะ ที่เราเรียงกัน
เหมือนเก้าอี้
เหมือนเก้าอี้ เอาละ ชูสีขึ้นมา 4 แท่งค่ะ 4 แท่ง ติ้ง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 พร้อมหรือยัง โอเค นับค่ะ นับให้คุณครูดูด้วย นับ
1 2 3 4
เก่งมาก
1
แตงโมนะ
2
2
3
3
4
4
5
มีเท่าไหร่คะ
5ค่ะ
5ค่ะ โอเค 5ต่อไปแตงโมอีกฝั่งหนึ่งมีเท่าไหร่
1 2 3 4 5 6 7 8
1 มีเท่าไหร่คะ
8 ค่ะ
8ค่ะ เห็นไหมคะ 5กับ8แบบนี้จระเข้จะเลือกกินเลขอะไร
8ค่ะ
8เพราะว่า8มันมีค่ามากกว่าใช่ไหมคะลูก
ค่ะ
แบบนี้
5น้อยกว่า8
5น้อยกว่า8ใช่ไหมคะ
จากการดำเนินกิจกรรม พบว่านักเรียนมีความสนใจในการเรียนรู้ในรูปแบบคลินิกสัญจร Online และมีทักษะการคิดพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ที่ดีขึ้นตามลำดับ